เช็ค เช็ควองเช็ค คลิปนี้มีคำหยาบและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นโปรดขี่จักรยานเฮ้ยโปรดใช้จิตวิญญาณเฮ้ยโปรดใช้จิตวิญญาณเดี๋ยวนะพูดไปแล้วปะโปรดใช้วิจารณญาณเหนื่อยเลิกพักไปดูจ้า
โอ้โห
ยังเลยเนาะ
อ๋อโอเค
ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยหนึ่งสองสาม
อันยอง
อันยองมินาซั
ยังมีนาซา
งอาจจะไม่พูดทำเพลงอาจจะไม่พูดท่านทำเพลงอะไรพูดทำไปจ้ะเขาเรียกว่าอะไรพูดท่านพร่ำทำเพลงพูดทำทำเพลง
พูดตามเพลง
โอเคเริ่มเลย
ขอข้ามเลยเหรอ
ตามเลย
ข้ามเลย
ข้ามเลยเหรอ
ดูท่าว่าวันนี้ก็จะพูดไม่ถูกเหมือนเดิมนะ
เหรออาเจอ่านชื่อภาษาอังกฤษหน่อย
Shadow of a Doubt Guardian twenty twenty-two League of Legends
อีอาราดาทุกคนไปค่ะสาวๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอจีแน่นอนวันนี้
ไอจี
เอาใหม่เอาใหม่ฉันว่ามีซับไทยทำไมกาลิน่าทำงานหนักเหรอไม่แปลเหรอ
ไม่แปล <laughs> มันวันหยุดประเทศไทยไงมันเลยไม่แปล
แรงมากไป
อีดอกอีดอก
โอ้ my god โอ
พวกดิสนีย์เลยอ่ะ
้อะไรเนี่ยมิติโกลาหลเหรอ
StarGuardian เหรอนั่นเพื่อนปะ
เอออะไรอ่ะ
แล้วกำลังโลกโหลด
ถ้าคนอ่านในเรื่องจะรู้เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังทีหลังเดี๋ยวฉันจะเล่าให้เธอฟังดูดูไปก่อน
แผลไง
Oh my god
อะไรลึกหรอ
Shadow มาแล้ว
โอ้
โลกกลับด้านเนาะ
โอ้ย
สู้กับตัวเอง
แล้วพ่อเก่งเกิน Oh my god
เธอเป็นใครมีน้ำตาด้วยมึง
แล้ว
มีน้ำตา
เอออย่างเท่
อืมเหมือน
อีเหี้ย
เปิดหมอกไปเลยสิคะ
Oh my god เออเจเน่สีขาวเป็นไงล่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ
มีปีกมีปีกด้วยชนะเหรอ
้ ฉันว่ามันไม่ได้ชนะง่ายๆขนาดนั้นหรอก
แต่มันก็คือ Shadow
คนที่คุณก็รู้ว่าใครชื่อใครชื่ออากาลีด้วยใครซะ
อะ โอ๊ยแตะกันแล้วว่า
โอ้โห
เร็วเร็ว
มาน่
มอร์กาน่า
มอร์กาน่าอีดอก
า มาสิจ๊ะ
เรากำลังจะบินแล้ว
มาอยู่กับฉัน
โอ้ยฝันอุ้ย
อุ๊ย
โอ้ย
จบงี้เลยเหรอ
อะไรอ่ะ
กำลังเพลินเลย
อะไรอีดอกเฮียนะทำไมทำอย่างนี้ล่ะดูอีกรอบไหม
ทำไมออกจากกลุ่มนี้
เออ
สองนาทีเองดูอีกรอบปะดูแล้วก็พูดไปด้วยกันนะรีแคปอยู่แหละอันนี้ละ
ใช่ใช่ค่ะเตียว
ลงโหลดเนี่ยสวยมากดูดิเนี่ยกำไรก็มีนี่ก็เป็นแบบเจมของเพื่อนปะเจพวกเนี้ยเออเจมภรรยา
ใช่ภรรยานี่เจเรลนี่ไคซา
โอ้ยกำไรกำไร
อืมต่อไปของไคซากากาลีล่วงหล่น
โอ้ย
นี่มันพื้นหมากรุกของอีฟินเดอร์สตีคือชัดเลย
หมากรุก
ใช่
อันนี้เดี๋ยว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 เมื่อกี้หมากตัวไหนล้มลงไปบ้างอ่ะ
เมื่อกี้เหรอ
นี่คือของใคร
ของใครอะสีแดงกับสีม่วงใครซากะลีเหรอ
อันนี้มันของเจนน่าเลยอ่ะ
หรออันนี้ของใครนี่ของเอ็กโคนี่นาฬิกาทราย
ก็คือเป็นฝั่งนู้นเหรอ
มันน่าจะ
สีแดงนี่ของใครสีม่วงนี่ของใครของเร็วเหรอ
ของของพวกนั้นเปล่า
เราไม่รู้อะผ่านไปก่อนก็ได้
เออ เดี๋ยวดูดูกันนะ
แต่มันล้มไปแล้วอะสองอันอะ
แสดงว่ากำจัดได้แล้วหรอ
หมากรุกมันต้องมีหลายตัวหรือเปล่า
อุ้ยหัวเราะ
โลกกับดานอีดอกเวกหน้าออกมา
สตินจะติง
นี่ StarGuardian
เอาแล้วสวยเนาะชอบชอบอ่ะ
สวย
มันจะมีแบบร่างครอบงำอะไรป่ะออกแบบ
มันมีเหมือนมีตอนวาร์ปปะรู้สึกมันจะเป็นตอนวาร์ปเปล่าอืมสวยมากอีดอกดีเออในสีขาว
แค่สีขาวเออ
เอ อเนสซ่านี่เจ้าสาวไง
ไปเออ
ต้องเจอแล้วปะเลนบนอะ
โอ้
เล่นบนเจอกล้ามนะเธอกล้ามเนื้อ
โอ้ยไม่ปีกด้วยสว ย
ปาดคอไปเลย
แต่ แต่กล้ามเนื้อกับเลนกลางอะ กลางบนต่อ
ตรงกลางคือเจอพวกนักเวทตีตายอ่ะ
ถ้าคนเล่นไม่เก่งอะเนาะ
มาอยู่กับฉัน
โอ้ my
ถ้าคน
มาอยู่
god
เล่นเก่งบนตัว
กับฉัน
Oh my god โอ้ย ฉันชอบฉากนี้มาก ดูดิ
สวยมาก
โอ้โหแล้วกำไรก็ยังใส่อยู่อ่ะแต่กำไรไคซ่าหายไปแล้วนี่เมื่อกี้
ไม่มี
ดูฝั่งนู้นดิดูฝั่งนู้นอะ
โอ้ my god
ไม่มีเพราะว่าใครซาม
ฝั่งนู้นจะเป็นมือของมอร์กาน่าที่แบบ
สิ่งที่ครอบงำอยู่ในตัวอารีหรอมันจะพาไปหรอ
มาสิจ๊ะ
อาการีไม่ได้อยากไปอ่ะ ก็ตื่นค่ะ
ทั้งสองคือหนึ่งเดียว
แล้วก็ตัดจบตัดจบละครไทย
ก็เป็นเงา
เออ ถ้าเธอได้อ่านเนื้อเรื่องแล้วเธอจะรู้มิกาคร่าวๆว่าอากาลีอ่ะโดนเฟโดสติกตามอยู่นะเจนอแล้วก็ไอ้นี่
<chuckles>
ในเนื้อเรื่องอ่ะเฟโดสติกตายแล้วปราบได้แล้วพี่กอด
อ๋อเหรอไม่
อ่าฮะ
ปราบได้แล้ว
ฉันไม่ได้อ่าน
อ่าฉันจะเล่าให้ฟังปราบได้แล้วค่ะเฟโดสติกอ่ะก็คือเกิดจากการร่วมมือ ของซินดาโซอีแล้วก็แก๊ง StarGuardian ของไคซา
โอเค
อือฮึ
โซอีไม่ตายนะคะโซอีคือความโกลาหลไม่มีวันตาย
ทำไมวะ
และที่โซอีมาร่วมช่วยรอบเนี้ยก็เพราะว่าโซอีอยากจะทำให้ฮาร์ปอะ ฮาร์ปก็คือ Star Guardian รุ่นรุ่นโซอีเหมือนกันรุ่นโซอีมีใครบ้างโซอีซินดาฮาร์ปอักจังเกวนใช่ไหม
ใช่
เออก็อย่างที่รู้ว่าตอนแรกอะทุกคนก็ตีความไปว่าเอ่อฮาร์ปคือเฟโดสติกเฟโดสติกคือฮาร์ป แต่จริงๆแล้วเฟโดสติกคือหุ่นเชิดของมอร์กานาที่ส่งมา
อืม
และมันฆ่ามันฆ่าฮาร์ปต่อหน้าโซอี โซอีก็เลยคลั่งไงแก
อืม
พอคลั่งเสร็จแล้วก็แบบ feel แบบ แล้วคลั่งเหมือนก็โดนฮาร์ปก็โดนแบบโดนจองจำอะ แล้วนางก็เป็น feel แบบ ฉันไม่อยากให้ Star Guardian ทุกคนต้องตายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่อยากให้ Star Guardian ทุกคนกลายเป็นแม่มดเลยโอ้เหมือนมาโดกะเลย
อืม
มันก็มัน
แน่แน่
แบบไล่ฆ่าเพื่อนมันเองอะ
อืม
ก็ไล่ฆ่าอักจังไล่ฆ่าเกวนอะไรเงี้ยแต่เกวนอะไม่ตายก็อย่างที่รู้ว่าเกวนไปโผล่ใน แอล โอ อาร์ เป็นตุ๊กตา เออ แล้วทีนี้ซินด้ามันก็เลยไปพาโซอี้มามาร่วมมือกับอีพวกไคซา
อืม
เพื่อสู้กับเฟโดสติกสรุปจบเฟโดตายเฟโดสลายฮาร์ป
อืม
ฮาร์ปก็ ฮาร์ปก็ถูกแบบปลดปล่อยอ่ะแล้วมันก็เหมือนมาแบบมันโผล่โผล่มาเป็นร่างคนเลยนะฮาร์ปอะ
อืม อืม
แล้วโซอี้มันก็พูดกับฮาร์ปว่าเออฉันขอโทษนะที่ฉันแบบปกป้องเธอไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
นี่มันคือแล้วแล้วมันออกมาเป็นลักษณะยังไงวะร่าง
เป็นคนเลยในเนื้อเรื่องใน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 ของในเกมอะที่ให้เราคุยอะ
มันคือเป็นแชมเปี้ยนตัวใหม่เลยไหมอะหรือว่ามัน
ไม่รู้ว่าแชมเปี้ยนหรือเปล่าอ่ะเออก็ไม่รู้ต้องรอดูว่าเขาจะเอาเอากลับมาเป็นแชมเปี้ยนใหม่
เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นแบบ StarGuardian เลยมันก็ต้องก็ต้องทำเป็นแชมเปี้ยนได้ อาจจะเป็นตัวละครใหม่หรือว่าอาจจะเป็นตัวละครเก่าที่จะเอามาทำ
เออ
skin
อืมน่าคิดน่าคิดเออ แต่พออีฮาร์ปไปสู่สุคติใช่ปะ
อืม
ก็เหมือนแบบโซอี้ก็บอกว่า feel แบบฉันยังไม่ฆ่าพวกเธอตอนนี้หรอกนะไคซา feel ให้เวลาเดี๋ยวกูกลับมาฆ่ามึง
อืม
มึงรอก่อนมึงฝึกกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแล้วอีซินด้าโดนชวนเข้าทีมแบบใครสาวแบบซินด้าอยู่อยู่ทีมเดียวกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ย ซินด้าก็บอกว่าไม่แบบฉันปฏิบัติภารกิจสุดท้ายของฉันเสร็จแล้วก็คือมาช่วยหาไปสู่สุคติ
เอ้า เอ้า
ก็ต้องรอดูว่าร่าง ร่างอะไรนะร่างพรีสทีของซินด้าคือเกิดอะไรขึ้นสู้กับบอกาน่าหรือเปล่าอ่ะยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันจะเอามันจะมาขอซินด้าเป็นยังไงซินด้าอยู่ทีมเดียวกับอาลีงั้นอาลีต้องมีตัวม่วงใหม่
ซินด้าออกซินด้าออกมาแล้วไง
ก็คือออกตั้งแต่ตอน
ใช่ไปตามหาโซอี้
ตอนตอนโซอี้บุกวาโลแรนต์แล้วงั้นเหรอ
เออใช่ ก็ซินด้ามันรู้ว่าอีโซอี้มันไม่ตาย ก็คือต้องรอดูเพราะตอนนี้ซินด้ามันปิดตาอยู่ใช่ปะในร่าง Star Guardian อะ แต่ในพรีสทีคซินด้าเปิดตาสองข้าง
อืม อืม
ก็ต้องดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับซินด้าซินด้าจะแบบได้ร่างใหม่มาสู้กับมอร์กาน่าอะไรอีกหรือเปล่า มันเวอร์นะ มันน่าติดตามมันน่าทำเป็นหนังหนังทรงหนังสั้นอะไรมันน่าทำนะ
ฉันว่ามันน่าจะมีแผนทำแหละแต่ว่าอย่าง detail เนื้อเรื่องมันก็ทำออกมาเรื่อยๆนะ
จริง
ถ้าคนอยากดู detail เพิ่มนะคะไปอ่านได้ในเอ่อเกม League of Legends นะคะ
ใช่ละเอียดมากทุกคนมันดีมากทุกคนไปหาอ่านได้
ช่วงนี้ จะได้รู้บทคงบทความอะไรเผื่อเผื่อคนที่อ่านแล้วตกหล่นไปก็จะได้มาคอมเมนต์กันได้นะ
เออใช่ ก็ไม่ก็ไม่ได้แบบว่าพูดแบบในเรื่องแบบเขาเรียกละเอียดขนาดนั้นเป็นแค่แบบเกริ่นๆเป็นแค่แบบ feel แบบเอาเนื้อเนื้อมาให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย มาเล่าสู่กันฟังมาเม้าท์มอยเฉยๆก็นั่นแหละมารอดูอ่านในเรื่องต่อไปมารอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมอร์กาน่าอีตัวร้ายตัวเนี้ยที่อยู่มาพันกว่าปีเลยเนี่ย ใครจะเอามันลง ซินด้าหรือเปล่าซินด้าพิธีหรือเปล่าหรือว่าลักล้างใหม่อลิล้างใหม่ยังไง
อืม บัง บังฉันต้องกลับมา
เลิกมา
กลับอินเดียค่ะ
กลับมาชูเพื่อนให้เกิดใหม่ใช่ไหมแล้วก็มาปราบ
ไปปลูกชาค่ะ
เออ ก็คือถ้ามีการเล่นอักจังก็คือแพสซีฟใช้ไม่ได้อะ
<laughs> เดี๋ยวไปหัดก่อนอ่ายังไงถ้าชอบนะคะคลิป reaction ของพวกเรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะช่อง Maerysairub นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สคริปเปอร์
อุ๊ย
พิธีกรท่านหนึ่งบ๊ายบ
ดูออก
เกลียดอันเนี้ยคือแบบ
าย
มันแบบขึ้นมาหน้าจอเปล่าเราก็พูดตามได้เลยเปล่า
เอ้ยมันชินแล้วเนาะดาราท่านหนึ่ง
ได้ละท่านหนึ่งบ๊ายบายค่ะ
อ่าฮะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ